สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ พบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไวไทยนิวนะครับ เรียกได้ว่าร้อนแรงจริงๆนะครับ การประกวด MissUniverseThailand สองพันยี่สิบเอ็ด ของ AnnChileeScottKemmis นะครับ ที่เป็นตัวแทนของสาวไทย เมื่อเธอเนี่ยชนะการประกวดด้วยรูปร่างที่ผิดไปจากมาตรฐานของเวทีนางงาม ที่มักจะมีแต่คนที่หุ่นผอมเพรียว นะครับ ซึ่งตัวเธอเองของตัวเธอตัวของแอนชิลีเองเนี่ยก็มีแนวคิดในการผลักดันความคิดเรื่อง real real size RealSizeBeauty นะครับ ก็คือเรือนร่างแบบไหนน้ำหนักเท่าไหร่ จะผอมอวบหรือว่าอ้วน ก็ถือว่ามีความสวยงามในแบบของตัวเองทั้งนั้น เพราะทุกคนเนี่ยมีรูปร่างที่แตกต่าง และต้องการให้ทุกคนเนี่ยรักร่างกายของตัวเอง ไม่ว่าจะมีลักษณะแบบไหนนะครับ ล่าสุดเนี่ยครับทางคุณแพมเปรมิกานะครับ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันสิบเจ็ด มีการไลฟ์สดดุเดือดเลยครับถึงประเด็น RealSizeBeauty เธอเนี่ยมีความเห็นแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ ย้ำครับว่าการประกวดนางงามเนี่ยต้องมีมาตรฐาน ซึ่งเธอเนี่ยพูดแรงว่าต้องแยกแยะ เพราะเวทีเนี่ยไม่ได้หาคนอ้วน อย่ามา RealSizeBeauty บนเวทีประกวดนางงาม ซึ่งเป็นการดูถูกคนที่มีระเบียบวินัยในการประกวดในเวทีนี้ และการกินมากๆ กินของไม่มีประโยชน์ร่างกายก็เผาผลาญไม่ทัน เพราะฉะนั้นใส่ชุดราตรีก็จะไม่สวย ไม่อยากให้ไปโทษชุด เพราะชุดเนี่ยถือว่าสวยมาก นะครับ เธอบอกเลยครับว่าอย่าเอา RealSizeBeauty มาพูดให้คนกลุ่มหนึ่งรู้สึกว่ากินกินมีความสุขแบบนี้ได้ ต้องไปตรวจสุขภาพด้วย ต้องดูว่าทำ อะไรอยู่แล้วมันเหมาะสมหรือไม่ RealSizeBeauty มันมาแล้วก็จะหายไป ฉาบฉวยมาแล้วก็ไป เหมือนหมูที่แข็งแรง ถ้าแพมมีน้ำหนักน้อยหรือมากเกินเกณฑ์ก็จะต้องรับฟัง เพราะหากไม่รับฟัง ก็จะไม่มีวันพัฒนาตัวเองเลย ยังไงก็ตามอย่างไรก็ตามนะครับ ในช่วงท้ายเนี่ยคุณแพมเนี่ยก็ได้บอกว่าเชียร์และอยากให้ตัวแทนประเทศไทยเนี่ยได้มงกุฎเป็น Miss Universe ลองไปฟังความเห็นของเธอเต็มๆครับ
บางทีมันจะต้องแยกแยะคำว่า real you กับ RealSizeBeauty ว่าบริบทของเวทีเขาหา real you ไม่ได้หาคนอ้วน ไม่ อย่ามา RealSizeBeauty ในการประกวดนางงาม นะคะ และ qualification เขาส่งเสริมคนกลุ่มเดียวแต่กำลังดูถูกกลุ่มคนที่เขามีวินัย ถูกต้องค่ะ ด่าประสงค์ร้ายจนแบบคนนั้นนอนไม่หลับนะ มันเป็นการติเพื่อให้พัฒนาเพราะมนุษย์เกิดมาเนี่ย มีระบบเผาผลาญทุกคน มนุษย์สามารถสร้างกล้ามเนื้อทุกคน สามารถสร้างเตาเผาผลาญไขมันได้ทุกคน มนุษย์สามารถออกกำลังกายทุกคน มนุษย์สามารถมีวินัยทุกคน มนุษย์สามารถพัฒนาได้ทุกคน แต่ที่ทำไม่ได้คือข้ออ้างค่ะ ที่ทำไม่ได้คือข้ออ้าง และวันนี้ถามถามทุกคนเลยนะ จะประกวดนางงามเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยกิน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 ของที่ ของที่ไม่มีประโยชน์กินของที่เรารู้แหละกินไปแล้วมัน ร่างกายก็ต้องสงสารบ้างนะมันเผาผลาญไม่ทันจริงๆเพราะว่า energy ที่ที่รับเข้าไปเขาเรียกว่า calorie surplus calorie surplus เนี่ยคือมันทำให้ไขมัน พอก ทำให้ไขมันมันเกินพอไขมันเกินกลไกร่างกายมันก็ต้องเป็น visceral fat พุงก็จะยื่น ก็เลยขอบอกเลยนะคะว่าใส่ชุดราตรีจะไม่สวยอยู่แล้วแล้วก็ไม่อยากให้ ไปว่าอะไรชุดเพราะว่าชุดสวยมาก อย่าอย่าอย่าบางทีอย่าไปโทษดีไซเนอร์ อย่าไปโทษชุด นะคะเพราะว่าชุดสวยมาก เขาส่งเสริมคนกลุ่มเดียวแต่กำลังดูถูกกลุ่มคนที่เขามีวินัยถูกต้องค่ะ ชอบมากเลยใครเป็นคนเขียนเมื่อกี้ชอบมากเลย ขอบคุณมากเลย ชอบมากเลย รู้ไหมว่ากลุ่มคนมีวินัย แม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จบนโลกใบนี้นะเอาจริงๆนะล้วนแล้วเป็นคนมีวินัยทั้งสิ้น
นี่นะครับก็เรียกได้ว่าก็คงเป็นที่ถกเถียงกันนะครับสำหรับกระแส RealSizeBeauty ที่เป็นมุมมองความคิดของทางคุณแอนชิลีนะครับแต่สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ก็เชียร์และหวังดีนะครับอยากให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ได้มงกุฎมาครองข่าวไวไทยนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ